สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ พบกับแชมเปี้ยนฟาร์มนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ สิพามาเบิ่งยามเช้า บ่เช้าดอก 10 โมงเช้านะคะ ของการปล่อยแพะวันอาทิตย์นะคะ พื้นที่หม่องนี้นะคะ สิเป็นแปลงถั่วฮามาต้านะคะ ซึ่งตอนนี้เฮาใช้งานมาทั้งเบิดประมาณ 4 ปีแล้วนะคะท่านผู้ชม แต่ก็ยังมีถั่วฮามาต้าขึ้นเยอะนะคะ ส่วนด้านหลังเขียวๆนะคะ สิเป็นแปลงหญ้าธรรมชาตินะคะ บ่ได้เฮ็ดหยังนะคะ ตอนนี้ก็บังคับนะคะ บังคับให้เด็กๆนะคะ กินหญ้าตรงนี้ให้เบิดนะคะ เพราะว่าส้มมีแผนที่สิจะลงแพงโกลานะคะ ล็อกนี้นะคะ เอาไว้ปล่อยให้เขากินนะคะ ขนาดถั่วฮามาตะนะคะ เบิ่งมันแบบว่ามันแห้งก็ยังกิน แล้วก็สิมีพวกฟ้าระงับนะคะ ฟ้าระงับก็คืออีหยังเนาะ ลืมชื่อว่าหั้นนี่ ไมยราบนะคะ เป็นอันน้อยๆนะคะ ที่หลายๆคนบอกว่าแพะกินแล้วตายนะคะ ส่วนของไมยราบนะคะ ที่แพะกินแล้วตายก็คือเป็นไมยราบต้นใหญ่นะคะ ที่มีหนามๆนะคะ ตัวนั้นมันสิมีสารบางชนิดนะคะ ที่มีผลกับแพะนะคะ ตัวนี้มันเป็นโตไมยราบนะคะ ต้นน้อยนะคะ ตัวนี้ก็สิเป็นมีสรรพคุณทางยาสมุนไพรด้วยนะคะ 2 วันแล้วนะคะ เมื่อวานกับวันนี้นะคะ ที่ส้มบ่ได้ให้อาหาร TMR ตอนเช้านะคะ อาหารที่เราให้ก็จะเป็นเดินแปลงนะคะ มื้อนี้ปล่อยแปลงนะคะ จนกว่าเขาสิอิ่มนะคะ เราปล่อยแปลงที่ 9 โมงครึ่งนะคะ เด็กๆจะทยอยขึ้นบ้านอยู่ที่ประมาณเที่ยงครึ่งนะคะ ตอนนี้ก็เอาเด็กน้อยนะคะ ที่อยู่เด็กๆที่เพิ่งคลอดลงมานะคะ หอบ <laughs> ลางโตก็สิหอบนะคะ ช่วงแดดบ่ายโมงนะคะ แดดบ่ายโมงนี่เป็นช่วงที่ส้มสิบ่ปล่อยแพะนะ เพราะว่าอากาศมันร้อนมาก เดี๋ยวแพะบ่สบายนะคะเนาะ อัดคลิปให้เบิ่งแลกเปลี่ยนนะคะ สำหรับการเลี้ยงแพะวันหยุดนะคะ คนเลี้ยงก็ฮ้อนแล้วนะคะ เดี๋ยวไปตามอีอ้วนก่อน อีอ้วนแอบออกไปอีกแล้วนะคะ ออกนอกบริเวณนะคะเนาะ ไป เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ